มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เพิ่มอีก1 ปี มิตรชัยบัญชาน้องชายลิเกพิธีกรดัง ฟ้องเท็จผู้กำกับรีดทรัพย์ วันที่ 6 ตุลาคมผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่ศาลอาญาถนนรัชดาภิเษก เมื่อวันที่ 5 ตุลาคมที่ผ่านมาศาลได้อ่านคำพิพากษาคดีหมายเลขดำที่อ723/2563 ที่พันตำรวจเอก ปัจจพล รอดโพทอง ผู้กำกับสภ.ลาดหลุมแก้วเป็นโจทยื่นฟ้องนายคีรีรักษ์ สมณบารมีหรือว่ามิตร มิตรชัยบัญชาพระเอกลิเกชื่อดัง น้องชายของเอชัยยามิตรชัยนะคะ ที่เป็นจำเลยในฐานความผิด เอาความอันเป็นเท็จฟ้องผู้อื่นต่อศาลว่ากระทำความผิดอาญาตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 175 คดีนี้เมื่อวันที่ 27 มีนาคม 2560 เวลากลางวันที่ศาลอาญากรุงเทพมหานคร จำเลยได้นำความอันเป็นเท็จ ฟ้องกล่าวหาว่าโจทก์ได้กระทำความผิดอาญาฐานรีดเอาทรัพย์ ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 338 ฟ้องว่าโจทก์ข่มขืนใจให้ลงลายมือและรายชื่อในสัญญากู้ยืมเงินและสัญญารับสภาพหนี้ 35 ล้านบาท โดยที่จำเลยทราบดีว่าโจทก์ไม่ได้กระทำความผิด แต่ว่ากระทำการฟ้องต่อศาลเพื่อให้โจทก์ต้องได้รับโทษทางอาญาค่ะ ภายหลังศาลได้จำหน่ายคดีออกจากสารระบบความเนื่องจากโจทก์ได้ถอนฟ้อง ต่อมาปรากฏตามคำพิพากษาศาลแขวงปทุมวันเห็นว่าจำเลยทำสัญญาดังกล่าว โดยสมัครใจมิได้เกิดจากการข่มขู่หรือว่าข่มขืนใจแต่อย่างใด การที่จำเลยได้ถอนฟ้องคดีอาญาฐานรีดเอาทรัพย์มิได้เกิดจากการจำเลยรู้แก่โทษ เนื่องจากจำเลยยอมรับสภาพในฐานความผิด แจ้งความเท็จแล้วก็ถอนฟ้องในความผิดฐานรีดเอาทรัพย์จากจำนน ในหลักฐานที่โจทก์มีค่ะ เนื่องจากเป็นข้อเท็จจริงเดียวกับที่คดีที่โจทก์ฟ้องจำเลย ต่อศาลจังหวัดธัญบุรีที่พิพากษาว่าจำเลยได้กระทำความผิด และสัญญาดังกล่าวที่จำเลยทำมิได้เกิดจากข่มขืนใจและก็ข่มขู่ การที่จำเลยถอนฟ้องในความผิดฐานรีดเอาทรัพย์จึงไม่ได้เกิดจากการลุแก่โทษของจำเลย จึงไม่เป็นเหตุที่ศาลจะลงโทษน้อยกว่าที่กฎหมายกำหนดไว้ หรือจะไม่ลงโทษเลยก็ได้ และเพื่อประโยชน์ทางคดีของจำเลยเอง เพราะมิฉะนั้นจำเลยสามารถถูกฟ้องให้รับผิดในฐานเบิกความเท็จอีกหนึ่งกรรมได้ค่ะ ศาลได้พิเคราะห์พยานหลักฐานและพิพากษาว่าจำเลยมีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 175 ลงโทษจำคุก 2 ปี แต่จำเลยให้การรับสารภาพเป็นประโยชน์แก่การพิจารณามีบรรเทาโทษ ลดโทษให้กึ่งหนึ่งตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 78 คงจำคุก 1 ปี ให้นับโทษต่อจากคดีอาญาหมายเลขแดงอ 4727/2559 ของศาลจังหวัดธัญบุรีแล้วก็คดีอาญาหมายเลขแดงที่ 118/2563 ของศาลแขวงปทุมวันค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ